สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร เพื่อนๆผู้มีใจรักในต้นไม้มงคล และเพื่อนๆที่มีใจรักในต้นว่านเสน่ห์จันทร์ ทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆเข้าสวนเสน่ห์จันทร์น้อยๆของลุงมหาอีกแล้วล่ะครับ ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆมา ทำความรู้จักกับ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ที่กำลังเป็นที่ นิยม เล่นหา สำหรับนักสะสมว่านเสน่ห์จันทร์ในปัจจุบันกันครับ ก็เป็นเพียงบางส่วนนะครับที่ลุงมหามานำเสนอให้ เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ มาชมต้นแรกกันเลยครับ ต้นแรกนี่ก็เป็นต้นว่านเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ดำ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็น รูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ ใบก็จะมี ลักษณะเป็นสีเขียวเข้มค่อนไปทางดำนะครับ ก้านใบของเขาก็จะมี สีดำนะครับ นี่ครับลงไปจนถึงโคนต้นนะครับ อันนี้เป็นไม้เลี้ยงร่มนะครับถ้าไม้เลี้ยงแดดสีก็จะ มีสีดำเข้มปนแดง ออกไปทางสีม่วงเลยละครับ ส่วนหลังใบของเขานะครับ ก็จะมีสี ค่อนไปทาง ดำอมแดงเลยละครับ เส้นใต้ใบก็จะมีสี ดำอมแดงอมม่วงนะครับ สำหรับราคาของต้น ว่านเสน่ห์จันทร์ดำก็ ยังไม่แพงมากครับ ยังอยู่ หลัก ร้อย ต้นๆครับ ยังสามารถ ซื้อหามาสะสมกันได้ครับ นี่เป็นว่านเสน่ห์จันทร์ดำ หรือที่เรียกกันว่าเสน่ห์จันทร์ดำใหม่หรือว่า เสน่ห์จันทร์ดำบ้านนะครับ นี่ครับ ส่วนต้นต่อไป ที่ ลุงมหาจะมานำเสนอเพื่อนๆก็คือ ต้นว่าน เสน่ห์จันทร์นาคครับ เสน่ห์จันทร์นาคก็ จะมีลักษณะใบ รูปหัวใจ เรียวยาวนะครับ ใบของเขาก็จะมี สีเขียวเข้มนะครับ สำหรับบางใบก็จะออกเป็นสี หน้าให้เห็นนะครับ นี่ครับ ส่วนใต้ใบนะครับ ใต้ใบของ เสน่ห์จันทน์นาคก็จะเป็นสีออกนาค อมแดงปนเขียวแล้วครับ ก้านใบก็จะมีสี เขียวปนนาคนะครับไปจนถึง โคนใบ ถึงโคน ต้นของเขานะครับ นี่ครับ หลังใบของเขาก็จะออกเป็นสีนาคๆส่วนบนด้านบนก็จะเป็นสีเข้มนะครับ ทั้งลำต้นและก้านก็จะออกเป็นสีเขียวปนนาคนะครับรวมถึงกาบใบด้วย ก็ กำลังเป็นที่นิยมเล่นหากันครับ ราคายัง ไม่แพงมากครับถ้าเป็นต้นเล็กๆก็ยังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับ สามารถ ซื้อหามา เก็บสะสมเพิ่มความสวยงามให้สวนของเราได้ เป็นอย่างดีเลยแหละครับ ส่วนเสน่ห์จันทร์ต้นต่อไปก็ จะมีลักษณะ ใกล้เคียงกันกับเสน่ห์จันทน์นาคเป็นอย่างมากเลยครับ ต้นนี้ครับ เสน่ห์จันทน์ มรกตนะครับ ลักษณะใบของเขา ตอนยังเล็กๆก็จะใกล้เคียงกันกับเสน่ห์จันทน์นาคมากครับแต่ว่าใบของเขา จะเป็นสีเขียวเข้มครับ นี่ครับ เป็นสีเขียวเข้ม ใต้ใบก็ จะเป็นสี เขียว เข้ม ออกนาคๆนิดนึงครับ นี่ครับ ใบของเขาก็จะ ใต้ใบก็จะมี สีนาค ออกเหลืองๆปนเขียวนะครับ ส่วนก้านใบ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มครับ สมชื่อจันทร์มรกตนะครับ นี่ครับ ทั้งต้นของเขาก็จะเป็น สีเขียวออกมรกตเลยล่ะครับสวยงามมากครับ ก็กำลังเป็นที่นิยม เล่นหากันใน เพื่อนๆนักนิยมเสน่ห์จันทร์นะครับ เพราะความที่ใต้ใบของเขา มีสีนาค คล้ายๆกันกับเสน่ห์จันทน์นาคเลย บางครั้งก็อาจจะมีการ สับสนกันบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆก็สังเกตให้ดีครับ ก็ให้สังเกตที่ใบครับ เสน่ห์จันทน์นาค หูของเขา หูใบนะครับก็จะ ค่อนข้างห่างนิดนึงครับ แม้แต่ต้นที่โตเต็มวัยแล้วก็ยังหูใบก็ยังห่าง ไม่ชิดกันนะครับ แต่ว่าเสน่ห์จันทร์มรกตนะครับ หูใบจะค่อนข้างชิดครับ นี่ครับ ส่วนต้นเล็กหรือว่า ตอนใหม่ๆ หูใบเขายังห่างอยู่นะครับ จะสังเกตได้ก็ตอน เขาเริ่มโตเต็มวัย หูใบจะ ค่อนข้างชิดนะครับ ถ้าต้นเล็กก็ให้สังเกตที่ก้านใบครับ ก้านใบของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ นี่ครับ ส่วนจันนาค ก้านใบก็จะสีออกนาคๆครับ ไปจนถึงโคนต้น เรามาดูต้นว่านเสน่ห์จันทร์มรกต ตอนที่เขาโตเต็มวัยกันนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ หูใบของเขาจะเริ่มชิด จนถึงชิดมากเลยแหละครับ หลังใบของเขาก็จะ เป็นสี เขียวเข้มเลยนะครับ ค่อนไปทาง มรกตเลยแหละครับเหมือนสีมรกตจึง เรียกกันว่าจันทร์มรกตนะครับใต้ใบก็จะเป็น สีเขียวเข้มถึงแล้วก็มีสีนาคปนนิดๆนะครับ ส่วนก้านใบของเขานะครับ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มเช่นเดียวกันครับ สำหรับใบใหม่ที่ออกมานะครับ ก็จะมีสีออกนาคๆนะครับ แต่พอ เป็นใบแก่แล้วก็จะ เป็นสีเขียวเข้มแบบนี้แหละครับ ตอนแรกๆลุงมหาก็แทบแยกไม่ออกนะครับระหว่างจันทร์ มรกตกับจันทร์นาคนะครับ ก็อาศัยความรู้จาก เพื่อนๆนี่แหละครับ ก็ จึงได้ แยกออกนะครับ นี่เป็นเสน่ห์จันทร์มรกตนะครับ เสน่ห์จันทร์ที่กำลังเป็นที่นิยม ที่ลุงมหาจะมาแนะนำอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้เลยครับ ต้นเสน่ห์จันทร์เงินครับ ต้นเสน่ห์จันทร์เงินจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากๆครับ ลักษณะใบของเขา จะมี เป็นสีประหลอด เคลือบออกเป็นสีเงินๆเลยครับเห็นได้ชัดเจนแตกต่างจากเสน่ห์จันทร์อื่นๆนะครับ ส่วน ก้านใบก็จะมีสีเขียวเข้มครับ นี่ครับ ส่วน ใต้ใบหรือหลังใบของเขาก็จะมีสีเขียวธรรมดานี่แหละครับ เพียงแต่ว่า นี่ครับใบของเขา มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากครับเป็นสีเงิน ทำให้ เสน่ห์จันทร์เงิน มีราคาค่อนข้าง สูงนะครับตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปจนถึง หลายๆพันเลยแหละครับ กำลังเป็นที่นิยม สะสมเล่นหาในหมู่นัก นิยมเสน่ห์จันทร์กันนะครับ ส่วนเสน่ห์จันทร์ต้นต่อไปที่ลุงมหา จะมาแนะนำก็คือต้นนี้เลยครับ ต้นเสน่ห์จันทร์สำริดนะครับ มีความเอกลักษณ์มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากครับ ก้านใบจะเป็นสีแดง เข้มสดสวยงามมากครับ ส่วนใบใหม่ของเขาก็จะ มี ลักษณะออกเป็นสีสำริด สวยๆเลยครับนี่ครับ ส่วนใบเก่าก็จะเป็นสี เขียวเข้มนะครับขอบใบก็จะเป็นลอนขยัก สวยงามมากครับ เป็นไม้ที่กำลัง นิยมเล่นหาเป็นไม้แรที่หายากต้นหนึ่งครับต้นขนาดนี้ก็ มีราคาตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปจนถึง หลายๆพันเลยล่ะครับ เพื่อนๆก็ ลองหามาสะสมดูนะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้าง หายากอีกต้นหนึ่งครับต้นเสน่ห์จันทร์สำริดครับ ลุงมหาก็จะแถมให้อีกสักต้นหนึ่งครับ เป็นต้นที่6นะครับก็คือ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ นี่ครับกำลังเป็นที่นิยมเล่นหาเลย ลักษณะใบของเขาก็จะคล้ายๆกับเสน่ห์จันทร์แดงนั่นแหละครับ ก้านใบเป็นสีแดง ใบเป็นรูปหัวใจใบโพนะครับ แต่ว่าที่ใบของเขาก็จะมี ลาย เป็น คล้ายๆประกายดาวเลยนะครับสมชื่อ เป็นสีขาวบ้างสีเหลืองบ้างหรือ อาจจะออก มีชมพู นิดๆก็ได้ครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็ กำลังเป็นที่นิยม สะสมกันในปัจจุบันนะครับ ลักษณะของเขาดูง่ายก็ดูที่ใบที่เป็น ลายๆ แบบนี้แหละครับ นี่เป็นต้นเล็กนะครับ เป็นต้นลูก ราคาก็ ยังไม่แพงมากหรอกครับยังอยู่ หลักพันต้นๆนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ จะมีราคาแพงมาก ยิ่งติด ชมพูมากๆก็ จะแพงมากขึ้นอีกครับ นี่เป็นต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ซึ่งโตเต็มวัยแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะที่สวยงามมากครับ ราคาก็จะแพง มากเลยล่ะครับ ต้นขนาดนี้ก็ อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆจนถึงหลายๆหมื่นเลยล่ะครับ ประกายดาวต้นนี้ก็เป็นต้นแม่ของ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นเมื่อสักครู่นี่แหละครับ เพราะว่าต้นนี้มีลูกออกมาเต็ม ต้นเลยนะครับ นี่ครับ ต้นเมื่อสักครู่นี้ก็แค่ออกจาก ต้นนี้แหละครับ ลุงมหาก็หวังว่าคลิปนี้ ก็คงจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุข ความเจริญยิ่งๆขึ้นไปปราศจากโรคภัยนะครับ ลุงมหา สวัสดีครับ